โอ้น้ำก็แรง กุ้งดิ้นก็แรงตัวไม่ใหญ่นะแต่ดิ้นแรงจัง โอ้เป็นตัวเมียตัวเมียแบบนี้แหละครับ กุ้งเหลืองอ่ะมันดิ้นแรงมาก ไซส์สวย ตัวสวยซะด้วย สโลแกนลุงเหน่งตัวสวยซะด้วย นึกว่าวันนี้ออกมาจะไม่เจอแล้วนี่ตัวที่สามแล้วนะ น้ำยังแรงอยู่เลยเนี่ย น้ำเชี่ยวมาก ดูจากน้ำที่ไหลดิ น้ำเชี่ยว ไม่ได้ตกกันง่ายๆนะ วันนี้ก็ประจนสวะไป อันนี้ยิบยิบย่อยๆนะตัวใหญ่ด้วยเนี่ย พยายามหลบ พยายามหลีกพยายามเลี่ยงมันก็ไม่พ้น ตกมั่วๆไปก่อนแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วต้องรอน้ำ น่าจะบ่ายสามบ่ายสี่แล้ววันนี้ กว่าน้ำจะโอเค ใช้เวลานาน นี่ออกมาก่อนเวลา 2-3 ชั่วโมง ได้กุ้งไป3 ตัว สวัสดีเปก็หมุนที่ไง หนึ่งกอเท่านี้แรงดันน้ำด้วยอะไรด้วยนะ เอาละตัวเล็ก ตกมันมั่วๆไว้ แหมไปติดผักตบมาด้วยผักตบเน่า โอ้นี่กินนะ เมื่อวานไม่กิน เอายกหมดติดอีกเอาหลุดไปแล้วเอา โอ้ มันติดคันนี้ มันไปงัดกระด้าม อีกคันหนึ่ง ก็เลยยกยาก ยกไม่ทัน มันยกกุ้งมันต้องต่อเนื่องถ้าไม่ต่อเนื่องหลุดหมดแหละ ลุงเหน่งก็พยายามจะออกมาตกก็ทำคลิป อย่างเป็นธรรมชาติทำคลิป สวยๆให้ดูกัน บางวันมันก็ไม่สวยอ่ะบางวันก็ผักตบมาเยอะนี่ ขอไปเริ่มเลย นี่ ผักตบเยอะมากช่วงนี้ ไม่รู้มันจะมาจากไหนกันอีกเนี่ย ข้างบนนั่นแหละก็ปล่อยมา ตัด แล้วก็ปล่อยมา กะว่าให้มากระทบน้ำเค็มแล้วผักตบมันก็จะตาย แต่ผักตบจะตายคนทำมาหากินหน้าน้ำนี่ ถ้าจะแย่ซะก่อน เพราะเจอผักตบเยอะๆมันก็หากินลำบากแล้ว ตกมังกรหินก็ลำบากหน่อย เปลืองเบ็ด ไหมยกปุ๊บติดหลุดแล้ว เราต้องเข้าใจด้วยตกบนกองหินนะต้องมีเทคนิค ถ้าไม่มีเทคนิคสักนิดหน่อยนะ มันก็ คือมันไม่ออกอะโอกาสที่จะออกไม่มีเลย มีเทคนิคนิดหน่อยมันก็มีโอกาสที่จะหลุดออกมาจะได้ไม่เปลืองเบ็ด แต่ก็ต้องเช็คเบ็ดอยู่ดีอะ เพราะเบ็ดมันเข้าไปติดในซอกหินเวลาเราดึงอะคม ของเบ็ดหรือเกสรเบ็ดมันอาจจะ ไม่เหมือนเดิมอาจจะทื่อไปเลย เราก็ต้องเปลี่ยนเบ็ด ต้องคอยเช็คคอยดู จับนิ้วตั้งนี้แล้วก็เบ็ดลองเกี่ยวเกี่ยวดูมันติดก็ยังโอเคถ้ามันไม่เกาะแล้วมันก็ ต้องเปลี่ยน แต่ถึงจะเบ็ดทื่อนะถ้ากุ้งมันกินเข้าปากอยู่นะ ไม่จำเป็นเลย แต่ทีเนี้ย ที่ลุงเหน่งบอกอะ ก็คือมันอาจจะไปติดส่วนอื่นที่มันไม่ได้เข้าปากเนี่ย ถ้าเบ็ดมันทื่อมันก็ไม่เกี่ยวไม่เกาะ ถ้าเบ็ดมันคมอยู่มันก็จะเกาะ ก็ดึงกระดุกกระดุกกระดุกไม่ยอม กิน กดปุ่มมันก็จะไม่ไปเอานะเนี่ย พอโทรศัพท์ร้อนแล้วงองแงแล้ว โทรศัพท์งองแง นานๆจะเจอสักตัว มันกองหินนะบางทีโยนไปมันก็ตื้นนะ พอขยับหน่อยมันจู่ๆมันก็ลงบู๊บลึกลงไปอีกหน่อย มันเหมือนกับว่ามันเป็นกองภูเขา แต่มันก็มีช่องโบโบลงไป ทีกุ้งมันอยู่ข้างในนะ ทีดิ้นแล้วก็ไม่ออก รอ ต้องรอมัน เราพยายามดึงเบาๆกระตุกกระตุก บางทีมันก็ออกบางทีมันก็ไม่ออก ลงหลุมไปแล้วเนี่ย หลุด วันนี้วัน ที่เรือวิ่งเยอะที่มากเลยเนี่ยวันนี้ เรือวิ่งเยอะ ตกลำบากหน่อย คลื่นมันก็จะไปตี ไปแซะเอาพวกผักตบพวกอะไรเนี่ยนะออกมาแล้วก็ แถเข้ามาหาเรือเนี่ยดูดิ <laughs> ก็ตกยาก ตกกุ้งมันก็ต้องใช้ความมานะ ใช้ความอดทน หาหมายเก่งๆ หาตำแหน่งหาอะไรให้เก่งๆอยู่รอด ถ้าหาหมายไม่เก่งอะ อยู่ยาก มัวๆเอาได้ แต่ถ้าหาตกเป็นอาชีพหาเลี้ยงตัวเองไปไม่รอดแน่ ถ้าไม่เก่งจริงอ่ะ มาอีกตัว ผักตบมันก็ดันตูดอยู่เนี่ย โถ่ มีหญ้ามาด้วย ผักตบมันดันไง ปลาดุกเหรอ เจอผักตบนี้เจอคลื่นเรืออย่างนี้ แย่หน่อยเหนื่อย บังคับเรือเหนื่อย ลุงเหน่งไม่ได้ใช้ทอง ใช้สมองเอา เพราะอยู่ในเขตกองหินมันใช้ถ่อยาก บางทีมันคำหาไม่เจอ เพราะมันไม่เหมือนเดิมแล้ว เนี่ยตั้งแต่เขามาทำเขื่อนเนี่ยมันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วอาจจะมีกองดินเสียบได้แต่ต้องให้เห็นก่อนให้น้ำแห้งกว่านี้แล้วเราก็จะจำจุดไว้ แต่บางที บางคนมามันก็จำไม่ได้นะ อย่างลุงเหน่งก็ไม่เอาเลย ไม่จำด้วย ลุงเหน่งใช้สมอง ขี้เกียจใช้ถ่อก็ใช้เป็นเนี่ยไม่เอา ลำบาก เวลาถึงเวลาใช้น้ำลึกแล้วมันต่อก็ไม่ถึง ไหนๆก็ไหนๆใช้สมอยาวไปเลย เรือมันวิ่งมาทีกระแทก เรือมันก็จะเป๋ไปเป๋มาอยู่ ตกลำบากหน่อย เอ้ย สวะก็เยอะดูเนี่ยประกบมาดันหัวเรือ ยังดีนะที่ตัวนี้เข้าปากเต็มๆไม่งั้นหลุดไปแล้ว ก็ต้องลุยก็ต้องสู้นะมันสว่างจะเยอะน้ำจะแรงก็ต้องลุยไป เพื่อความอยู่รอดของเรา อยากจะไปตกตรงอื่นมั่งยังไม่ได้ไปสักที คือไปหาที่ใหม่ๆหน่อย อยู่แต่ที่เดิมๆจริงก็เบื่อ อยู่ตรงนี้มาหลายปีแล้ว ไม่ต่ำกว่า10 ปีแล้วเนี่ยแถวนี้ โอ้โหเรือมันวิ่งกันน่าดู เรือนักท่องเที่ยว ตลาดน้ำอัมพวา ที่เห็นให้ดูนี่ยังน้อย ธรรมดาเยอะกว่านี้ แม่ น้ำก็แรงตกสว่างก็เยอะโอ้ยนี่ติดสว่างมาด้วย เนี่ยไอหางกระรอกเยอะมากสาหร่ายหางกระรอก แล้วก็มีสาหร่ายใบอย่างเงี้ยโอ้โหเยอะมาก เหนียวด้วยนะสาหร่ายใบเนี่ย เหน่งสู้ไม่ไหวแล้วสองคัน หลบสวะไม่ไหว เดี๋ยวใช้คันเดียวก่อน ข้างหลังมาอีกแล้วสวะ ติดใต้เรืออยู่นี่ก็มี อย่างเงี้ยไม่มาอย่างเงี้ย มุดมาใต้ท้องเรือ เยอะมาก ตกไปคันเดียว เปลืองเหยื่อด้วยถ้าตกสองคัน สวะมันรูดไปกินหมดนะ หายแล้ว สมองเหน่งเรียบร้อยไปแล้วขาด เชือกที่ผูกตูดสมอขาด <laughs> ไหลแล้ว ให้มันเลยอย่างนี้ ต้อง ไปขึ้นบนที่สมอใหม่ มาแล้วไอ้ก้ามนี่แน่ เอาสักหน่อย เอาสักหน่อย แม่ ไม่ได้เข้าปากก็ด้วยดิ ติดเข้าไปในซอกโคนขานี่ อะไรว่ากดโทรศัพท์จะกดไม่ไปแล้ว นี่ โทรศัพท์มันร้อน ร้อนแล้วมันก็รวนกดนี้จะไม่ไป ไส้เดือนทั้งปีอะลุงเหน่งอะ ใช้เหยื่ออย่างอื่นมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แถวเนี้ยต้องไส้เดือนเท่านั้น นานๆจะใช้เหยื่อกุ้งสักที แต่ช่วงนี้มันไม่กินกุ้งกินไส้เดือน ก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็คงจะแค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม แบตเตือนแล้วตรุดตรุดมันจะหมดแล้ว เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าค่อยมาพบกันใหม่ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีเงินใช้ครับสวัสดีครับ ได้เวลาเลิกแล้ว มาดูผลงานวันนี้ครับ จะได้สักกี่ตัว ตกยากเหลือเกินตกก็เยอะ กุ้งหายากแล้วตอนนี้ น่าจะได้ครึ่งโลกว่า เกือบเกือบโลแหละ ประมาณ7 ขีดได้ตรงนี้ ประมาณนั้น เกือบเกือบโลวันนี้แย่หน่อย